ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับนานาครับ วันนี้จะไปตีช่อนนะครับ วันนี้จะไปกับน้าเอกนะครับ แล้วก็น้าเป้งนะครับ วันนี้น้าเป้งครับ
ครับผม
นี่วันนี้เราจะไปลุยช่อนกันนะครับ
พี่ไม่เอาไปหมดม้วน
จะรอชมว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าครับ ไปรอชมกันนะครับ ที่หมายนะครับ ว้าวถึงแล้วครับนานาครับ ตอนนี้ถึงหมายแล้วครับ มารอชมครับว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ รอชมครับ นะครับนานาครับ ลุยกันครับ จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ หมายนาน้ำท่วมนะครับ ลมก็แรงนะครับวันนี้ ครับผมตอนนี้ก็ย้ายไม้ใหม่นะครับ ไม่ได้ตัวเลยนะครับ ไม้เมื่อเช้านี่ ครับ เมื่อวานไม้นี้ได้ตัวนะครับเมื่อวาน นี่ครับดูผลงานเมื่อวานครับ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับมารอชมกันครับ ครับผมวันนี้ก็จะเป็นไม้สุดท้ายแล้วล่ะครับนะ วันนี้ จะลองใช้กระดีดูนะครับมันเป็นไม้โล่งๆนะครับ รอชมกันครับ
มันไม่ตายยังตีใส่คนกันนะ เอาไปไหนคนเด้อ
เอาไปแล้ว
ใส่ในถังบ่
ใส่ถังแล้ว งามไปเลย มาแล้วครับ มาแล้วครับ เก็บแต้มอีกแล้วครับ แจ๋ว
ตีก็ดีที่บางหัน
ก็ดีก็ดีจะได้บ่
หลุดก็ดีไปของนี่
บ่
ตามไปกดกูบ่
ครับ
มาเบิ่งไปเบิ่งนี่มันสิหลุด
มาแล้วครับ แต้มแรกครับแต้มแรก ลุยกันต่อครับ ตกริมฝั่งเลยนะครับ โดนอีกแล้วครับ โอ้มาอีกแล้วครับ มาแล้วเล็กๆก็โดนครับ ตัวที่สองแล้วครับ เก็บก่อนนะครับ กินใกล้ๆเลยนะครับเมื่อกี้นี่ อะไรครับ ครับดูอยู่อู้หลุดครับหลุดครับ โอ้ย หลุดไปแล้วครับ เสียดายมากครับโอ้ เสียดายจริงๆครับ อะไรครับไม่รู้ โอ้ยนึกว่าไม่ใช่ปลานะครับเมื่อกี้ มันสู้นะครับเลยรู้ว่าปลา เสียดายจริงๆมันขึ้นน้ำไปแล้วครับ มีตัวครับมีตัว กูโดนอีกแล้วครับนะฮะ โดนอีกแล้วครับ โอ้หลุดครับโอ้ ไปแล้วครับ โอ้ น่าเสียดายครับ เอาไหมครับเอาไหม หลุดไปละสองครับ ได้สองนะครับ อู้ใสสวยนะครับเมื่อกี้ มันวิ่งเข้า ไม้นะครับเมื่อกี้นี่ โอ้เสียดายมากๆ กัดหรือเปล่าโอ้ยไม่โดนครับ ยังอยู่นะครับ โดนครับโดนครับ นี่มากัดใกล้ๆครับ มาแล้วครับแต้มที่3นะครับ ครับผมส่งผลงานยามเย็นครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะครับไซส์เท่าแขนนะครับนี่ เป็นสีแต้มนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับชิงหลิวร้อยหมายครับ